อาโก ตูจะเล่าให้ฟังถึงคุณยายสามีน่าสงสารมากเลยแบบโอ้แล้วเมื่อวานหลานโทรมาสามรอบอะคิดถึงนะ
欲しいですか、清。
はい เอากระเทียมมาตากอย่างนี้เลยนะ ทั้งอย่างนี้ไม่ได้ล้างนะ เนี่ยทุกคนเขาจะเตรียมแปลงอะเวลาไล่เลี่ยกันเพราะว่า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนอยู่ที่แปลงนี้นะคะ ที่คุณสามีตูนถ่ายแล้วก็ทำร่องเมื่อวานนะคะ วันนี้ตูนจะมาคลุมพลาสติกแล้วก็ทำค้างให้ต้นไม้นะคะ แล้วเราจะลงต้นกล้าผักไทยที่เป็นประเภทเลื้อยนะคะ ที่ต้องใช้ค้างนะ ก็จะมีตัวมะระ ถั่วฝักยาว ถั่วพู แล้วก็แตงร้านนะคะ ประมาณนี้นะทุกคน มีบวบอันที่จริงมีบวบแล้วก็ตัวน้ำเต้าด้วยนะ แต่ว่าเขายังไม่ใหญ่มากทีตูก็กะว่าจะรออีกสักแป๊บหนึ่ง โอเค เรามาปูพลาสติกกันค่ะ คุณสามีตุนกำลังต่อระบบน้ำนะคะกำลังศึกษาอยู่ ทำร่องตรงหัวนิดนึงนะคะ พลาสติก ใช้ตัวปักหมุด หมุดลง เพื่อเป็นไกด์ไลน์เนาะ เพื่อยึดเขาไว้ก่อน แล้วก็ แล้วก็ใช้ดินคลุมเขาจากนั้นก็ทำการดึง ทำร่องตรงท้ายนะคะ ทำร่องให้เขาหน่อย โอเค จากนั้นเอาดินกลบเล็กน้อยนะทุกคนเพื่อยึด แล้วก็ขึงพลาสติก อาโก ทุกคนเมื่อวานน่ะเราไถกันไปเรียบร้อยแล้วนะแต่เหมือนมันดินมันแฉะมากอะแล้วตรงโซนนั้นน่ะดินเขาแบบน้ำแอ่งเนาะเจิงอะ แล้วพอเขาเริ่มแห้งอะมันเป็นก้อนแข็งๆมากทุกคนก็เลยต้องมาไถใหม่อีกรอบนึงตรงนั้นนะคะมาทำร่องแล้วก็ไถมาไถแล้วก็ทำร่องใหม่ตรงนั้น ตรงนั้นน่ะเป็นที่ที่แบบ น้ำแบบเจิงอะแล้วก็ อยู่ใต้เงานะคะตุนอาจจะลงพวกผักบุ้ง ผักชีต้นหอมอะไรพวกนี้นะ ทุกคนผลงานของตุนวันนี้นะที่ตุนเว้นระยะเขาก็คืออยากมีที่เดินอะรอบที่แล้วตุนรู้สึกว่าตอนตุนเก็บผักอะที่เดินมันน้อยอะมันแบบเดี๋ยวก็เกี่ยวกระโปรงเดี๋ยวก็เกี่ยวกางเกงตุนเดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็เนี่ยตุนก็เลยรู้สึกว่าเออเราเว้นระยะสักระยะหนึ่งเพราะว่าปีนี้อะมันมีอีกสองแปลงที่เพิ่มเข้ามานะคะแปลงข้างล่างแล้วก็แปลงข้างๆตรงนู้นเนาะที่ตุนลงถั่วและ เราก็เลยสามารถขยายที่ได้เนาะ อยากแบบเวลาผักผักออกอย่างเงี้ยตุนสามารถเก็บได้แบบแบบสะดวกอะเดินได้สะดวกไอเนี้ย โอเคโอเคอยู่ระยะประมาณเนี้ย แล้วเดี๋ยวตุนจะเล่าให้ทุกคนฟัง วันนี้ตุนยังไม่ได้ทำ เสานะคะเพราะว่าคุณพ่อบ้านตุนอะกำลังต่อระบบน้ำนะตอนนี้ก็กำลัง setting ต่อไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สอง ตุนจะเล่าให้ฟังถึงไอ้นี้คุณยาย ตูจะตูจะเล่าให้ฟังถึงคุณยายสามีน่าสงสารมากเลยแบบโอ๊ยคุณแม่เล่าให้ฟังคุณแม่อะอากิอะ ก็อดอดไม่ได้ที่จะมาเจอพวกตูนนะ คุณแม่อะเอาอาหารกลางวันมาให้พวกตูนทุกวันเลย ทุกวันเลย ตอนเช้าก็เอามาให้นะทุกคน ตอนเช้าก็ทำสลัดอะไรพวกนี้มาให้ วันนี้วันนี้แม่เอามาให้นะ พวกตูนก็บอกแล้วว่าไม่ต้องเอามาไม่ต้องทำมาให้ แต่คุณแม่ก็เขาก็เตรียมมาให้นะ ตอนช่วงตอนช่วงเที่ยงก็จะเป็นพวก โซเมนวันนี้พวกเรากินโซเมนกันคุณแม่ทำมาให้ แล้วคุณยายอะเห็น คุณยายเห็นคุณแม่เตรียมของที่บ้านนู้นใช่ไหมบ้านคุณแม่อะคุณยายก็บอกว่าเอาไปกินกับใครเหรออะไรประมาณเนี้ย แบบแล้วจำนวนคนอะสี่คนพอดีไง ก็เท่ากับ คุณพ่อตูน อากิแล้วก็คุณแม่เนาะคุณยายเขาก็แบบเขาก็บอกว่า อากิมาใช่ไหมอากิกับตูนจังมาใช่ไหมทำไม ทำไมถึงไม่เห็นอะไรประมาณเนี้ยไม่เห็นที่บ้านคุณคุณแม่ใช่ไหมโอ้ยแบบสงสารคุณยายมากเลย คุณยายกับคุณตาดีกับตูนมาก ย้ำว่ามากๆนะ ทุกคนแบบ เขาเอ็นดูตูนมากอะเหมือนแบบลูกหลานคนนึงเลยอะตูนแบบรู้สึกดีเวลาตูนไปแบบบ้านคุณตาคุณบ้านคุณตาคุณยายคุณแม่อย่างเงี้ยเรารู้สึกดีเหมือนที่เขาต้อนรับเราอะแบบคุณคุณยายก็จะแบบ มาแล้วเหรอเดินทางปลอดภัยนะ เป็นยังไงบ้างอะไรประมาณเนี้ย แล้วแบบ คุณยายถามว่าทำไมอากิถึงไม่มา ไม่มาแบบหาคุณยาย คุณแม่ไม่ได้บอกนะว่า คุณแม่ไม่ได้ให้พวกเราไป เพราะว่า เพราะว่า one day service เนาะไม่ได้อยากให้คุณยายหยุด คุณแม่ก็เลยอธิบายให้คุณยายฟังว่าถ้าสมมุติพวกตูนไปเจอคุณยายอะคุณยายก็ต้องหยุด ไป one day service ก็คือแบบ ที่เขาเรียกอะไร ที่ เอ่อที่ดูแลสำหรับคนแก่แบบแบบหนึ่งวันนะ แล้วคือคุณ อาทิตย์หนึ่งคุณยายไปสามวันนะทุกคน ถ้าอยู่สิบสี่วันก็เท่ากับหกวันอะ คุณยายไม่ได้ต้องไม่ได้ไปหกวันแล้วหกวันนั้นนะคุณแม่ก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ คือคุณแม่ก็ต้องดูแลตลอดเพราะคุณยายเขาก็จะไม่ได้แข็งแรงเท่าคุณตาใช่ไหม เออคุณแม่ก็บอกว่าถ้าสมมุติ อากิมาหาแล้วแบบเพื่อนบ้านรู้อะไรประมาณเนี่ยก็จะต้องหยุดไป one day service นะสองอาทิตย์ คุณยายบอกว่ามาหาได้ไม่เป็นไรคุณยายหยุดได้ แม่บอกไม่ได้ แม่บอกไม่ได้ คุณยายหยุดได้แต่แม่บอกว่าแม่หยุดไม่ได้แม่ไม่หยุด ยายบอกว่ายายอยู่บ้านได้แบบอยากเข้าใจอะคนที่สูงอายุอะคนคนเฒ่าคนแก่ที่อยากให้ลูกหลานมาหาตูนเข้าใจเลยนะแต่คุณยายเขาก็รอเหลนเหลนก็คือรุ่นหลานๆตูนอะ อากินี่คือรุ่นหลานคุณยายแล้วนะเหลนก็คือรุ่นเด็กเด็กๆพวกคาโฮะจังริโกะจังหลานๆอะหลานๆตูนที่มาถอนไชเท้าอะทุกคน น่ะคุณยายก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมาอย่างเงี้ยเมื่อวานหลานๆก็ วิดีโอคอลมาหาพวกตูนพอดีเนาะตอนตูนกินข้าวกันอยู่อะหลานก็บอกว่าทำไมตูนจังไปได้ตูนจังกับอากิจังไปได้ทำไมทำไมหลานไปไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยก็เลยเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นเนาะเราก็แบบ เราก็บอกเรามาปลูกผักอะไรพวกนี้กันเนาะ แล้วก็พี่สาวอากิก็แบบไม่ให้ไป พี่สาวอากิก็ไม่พาหลานๆมาแต่หลานๆอยากมามากเลยอะหลานๆแบบบอกให้คุณยายไปรับได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยให้แม่อากิไปรับได้ไหมแม่อากิบอกว่าไม่ได้ช่วงนี้แบบคือไม่ได้อะเพราะว่าถ้ามาอย่างเงี้ยคุณยายก็ต้องหยุดไป ไป one day service มันไม่ได้จริงๆทุกคน อืม นั่นแหละ หลานจะมาอีกทีก็เดือนเจ็ดเลยอะก็จะไม่ได้เจอหน้าหลานประมาณสามเดือนอะแล้วเมื่อวานหลานโทรมาสามรอบอะคิดถึงนะ <laughs> หลานโทรมาสามรอบมาคุยกับพวกตูน โอ้ยสงสารหลานอะเดี๋ยวรอบหน้าจะจัดขนมให้หลานเต็มที่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตูจะมาลงไอ้นี้นะคะ มาลงผักตรงสวนนี้เนาะวันนี้ก็จะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคุณสามีทำอะไร ไว้ค่ะ ตอนนี้กำลังทำอะไรนะคะ
Secret. I don't tell you now.
Secret ไหน ดูสิ
I don't. Later, later.
ทุกคนเมื่อกี้จะไปแอบถ่ายนางตอนที่นางต่อระบบน้ำนางบอกอย่าเพิ่งไม่ให้ไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาถ่าย <laughs> นางกลัวว่านางต่อพลาด เดี๋ยวนางอาย นางบอกให้รอให้เสร็จก่อน อันนี้กระเทียมสวนพ่อนะคะ
あのこれ土がついたのだけ。
วันนี้คุณพ่อเก็บกระเทียมนะคะ
あのな、青大将みたいな色。
ส่วนด้านล่าง โหรังใหญ่มากเดี๋ยวจะคุณพ่อจะทำไอ้กระเทียมดำนะคะ ญี่ปุ่นคนนี้ญี่ปุ่นนิยมกิน
青大将みたいな色やけん。
เดี๋ยวตุนจะแบ่งกระเทียมไปไว้ที่บ้านตัวเองด้วยเนาะ
逃がしたよ。
คุณพ่อคุณพ่อบอกเอาเอาได้ตามที่ตัวเองชอบอยากได้เลย
だってね、目がクリッと。
หลังจากเก็บเกี่ยวเนาะคุณพ่อก็เอากระเทียมมาตากอย่างนี้เลยนะ ทั้งอย่างนี้ไม่ได้ล้างนะ เอามาตากบนเสื่อนะคะ แนะนำเขาควรแนะนำไม่ให้ตากในแดดจัดนะคะ แต่ว่าต้องเป็นอากาศที่ร้อน แต่ว่าไม่ได้ตากกลางแดดจัดๆนะคะ ตากในที่ร่มๆแต่ว่าเป็นแดดอ่อนๆแล้วก็ แล้วก็ควรแบบที่มีอากาศร้อนถ่ายเทเนาะอืม เช็คคุณพ่อเวลาก่อนจะเก็บเกี่ยวอย่างเงี้ยคุณพ่อเขาก็จะเช็ค พยากรณ์อากาศก่อนเนาะว่าฝนจะตกไหมอาทิตย์เนี้ยฝนตกน้อย ฝนตกแค่ประมาณสองวันก็เลยสามารถเก็บเกี่ยวได้นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นถ้าสมมติเราแบบ เราไม่เก็บช่วงเนี้ยเรามาเราไปเก็บตอนช่วงไอ้เนี่ยช่วงที่ฝนตกหนักๆอ่ะ หัวกระเทียมจะเน่าได้นะคะ นะแล้วเราก็จะตากให้เขาแห้งนะคะ หลังจาก ที่เขาแห้งเราก็ ลอกเปลือกนิดหน่อยแล้วก็ปัดดินออกตัดตัดรากนะคะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า แห้งแล้วทำยังไงนะคะ ส่วนที่เราเก็บกระเทียมนะคะ จะเป็นสวนนี้ สวนถัดมาอีกสวนหนึ่งนะคะ อืม ที่เราทำ greenhouse อีกหลังหนึ่งไว้ตรงเนี้ยทุกคน ก็ bye bye greenhouse แล้ว มะละกอตาย ตายหมดหกต้นเลยพูดแล้วก็เศร้า ถ้าใครที่ติดตามตูนตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะก็จะรู้ว่าเรามีตรงนาข้าวอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในละแวกบ้านคุณพ่อ นาข้าวนี่นานๆที่จะมาเดินดู ถ้าไม่ใช่แบบช่วงหน้าเทศกาลทำข้าวจริงๆ เราก็จะปล่อยที่ที่ตรงนี้ไว้แบบเฉยๆเลยนะ ไม่ได้ปลูกอะไร ปลูกข้าวอย่างเดียวเลย นี่นะคะนาข้าว อันนี้เรายังไม่ได้ลงนะคะ อ๋อ คุณพ่อไถนาไปแล้ว คุณพ่อไถเรียบร้อยแล้วนะคะ พรวน เขาเรียกว่าพรวนหรือไถอะทุกคน ตุนก็ไม่ไม่มั่นใจ น่าจะเป็นไถเนาะ ไถเรียบร้อยแล้ว เพื่อเตรียมดิน แล้วก็นี่ สังกะสีคุณพ่อเตรียมเอาลงมาแล้ว อ้อ นี่ ขี้วัวนะคะ พ่อมาผสมเรียบร้อยแล้ว ไอ้นี่สังกะสีเดี๋ยวคุณพ่อจะเอาล้อมรอบนะคะ ล้อมรอบเพื่อกันหญ้าไม่ให้ลงเนี่ย ทุกคนเห็นไกลๆไหม นั่นน่ะสังกะสีเขาจะเอากันรอบเลยนะคะ เป็นรอบสี่เหลี่ยมเลย เพื่อกันหญ้าไม่ให้หญ้าลงไปในนาข้าวนะคะ ที่เนี่ยทุกคนเขาจะเตรียมแปลงอะเวลาไล่เลี่ยกัน เพราะว่าเนี่ยตรงนู้นแปลงตรงนู้นนะคะ เป็นแปลงของเพื่อนพ่อ อันนี้เป็นแปลงของคุณพ่อ อันนี้ก็เป็นแปลงของเพื่อนพ่อ อย่างอุปกรณ์บางอุปกรณ์อย่างเงี้ย คุณพ่อก็ใช้ของของเพื่อนนะ แต่ไอตัว เอ่อ รถ รถปักข้าวอะ รถดำข้าวอ่ะ อันนั้นจะเป็นของคุณพ่อ หลังจากคุณพ่อใช้เสร็จก็จะเป็นเพื่อนคุณพ่อใช้ เหมือนแชร์เครื่องมือกันใช้นะคะ ก็จะทำเวลาไล่เลี่ยกัน ก็เวลา เวลางอก เวลา เวลาเขาออกรวงอะไรพวกนี้ก็จะไล่เลี่ยกัน ก็จะสวยมากเลยตรงแถวเนี้ย เดินกลับค่ะ วิว ตอนเย็นนี่เห็นไหม คุณลุงพาหมาเดิน บรรยากาศดีอ่ะ คนแก่ญี่ปุ่นจะชอบเดินออกกำลังกายตอนเย็น เพราะว่าบรรยากาศดีและทุกคน อากาศดีมาก โอเคทุกคนวันนี้ตูนก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ถ้าชอบวิดีโอตูนรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตูนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สะใภ้ญี่ปุ่นคนนี้ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ